น้องคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วยเอา ติ๊บเนี้ยให้กับนักร้องชายคนนั้นทีนะคะ
ได้ครับแล้วให้บอกว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่แอนนี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม น้องคะ มานี่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วยเอาแบงค์500เนี่ย ไปให้น้องซันหน่อยสิคะ บอกว่า จากพี่คนสวยคนนี้นะ อ๋อ แล้วก็บอกด้วยนะว่า พี่ชอบเขาอะ
ได้ครับแล้วจะให้ผมบอกว่าชื่ออะไรครับ
บอกว่า จากพี่แอปเปิลสุดสวยแล้วกัน
ขอบคุณนะครับสำหรับ ทิปเล็กๆน้อยๆอีกแล้วนะครับจากคุณ แอปเปิลสุดสวยนะครับ ขอบคุณนะครับ
น้องคะ
ครับ
ฝากช่วยเอาเงิน 1,000 บาทเนี้ยให้กับน้องซันสุดหล่อด้วยนะคะ บอกว่าจากพี่แอนนี่สุดสวยและรวยมากค่ะ
เอาชื่อนี้จริงๆเหรอครับ
ชื่อนี้แหละค่ะ
ครับ
พันเลยเหรอ <coughs> ขอบคุณ ทิปอีกแล้วนะครับรอบนี้ 1,000 บาทเลยจากคุณ
แอนนี่สุดสวยครับ
แอนนี่สุดสวยแล้วก็
รวยมากครับ
รวยมากนะครับ เอานะ <coughs> ขอบคุณมากเลยนะครับที่ ให้ทิปเยอะขนาดนี้ครับ ถ้าคุณแอนนี่อยากได้เพลงอะไรเนี่ยขอมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้เลย
ขอเพลง ขอใจแลกเบอร์โทรของน้องซันได้ไหมคะ
ได้สิครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมร้องให้ฟัง
ได้ค่ะ
นี่เธอ จะเอาอย่างนี้ใช่
เอางี้แล้วทำไม
ฉันว่าเราสองคนเนี่ย ต้องไปเจอกันหน้าห้องน้ำหน่อยดีกว่า
ก็ได้สิ เดี๋ยวพี่มานะคะ
ครับ
นี่เธอ
ยังไงขี้แพ้ก็อย่าชวนตีสิจ๊ะ
เธอจะเอายังไงฮะ
ยายแอปเปิลเดี๋ยวนี้เขาต้องมีอารยธรรมกันแล้วนะเขาไม่มาลงไม้ลงมือใช้ความรุนแรงกันหรอกจ้ะเขาต้องเปสู้
นี่เธอจะเอายังไงฮะ ก็ ผู้ชายคนนี้ฉันชอบของฉันเนี่ย
ฉันก็รู้แล้วว่าเธอชอบฉันก็ชอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเปย์แข่งกันไหมล่ะแล้วก็ดูว่าผู้ชายเขาจะเลือกใครจะได้รู้ไปเลยว่าใครรวยกว่ากัน
ได้ถ้าจะเอาอย่างนั้นนะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนขอตัวแป๊บฉันจะไปกดตังค์ ฉันไปด้วย ฉันไปกดด้วย
ใครอยากได้เพลงอะไรเนี่ยก็ขอเพิ่มได้เลยนะครับเดี๋ยวผมร้องให้ฟัง
น้องคะ ช่วยเอาเงิน 5,000 เนี้ยไปให้น้องซันทีนะคะ
ครับ ผู้หญิงโต๊ะนู้นให้มาครับ
5,000เลยเหรอ แหม คุณนี่ เปย์ผมเยอะจังเลยนะครับ สวยและยังใจดีอีกด้วย
ถ้าน้องซันปากหวานขนาดเนี้ยอยากได้อะไรเนี่ย พี่ให้หมดเลยจ้ะ
นี่ พูดจริงเหรอ
ให้ทุกอย่างเลย
แล้วผมอยากได้อะไรดีนะ
น้องซันคะ
อ่ะครับ
มานี่หน่อยสิคะ
ขอตัวก่อนนะครับ ว่าไงครับพี่เปิ้ล
นี่จ้ะน้องซัน พี่ให้เป็นรางวัลสำหรับคนเสียงไพเราะแบบน้องซัน 10,000 บาทจ้ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่เปิ้ลนี่ ทั้งสวยทั้งน่ารักแบบนี้ผมก็รักตายสิครับ
อุ๊ย แหม น้องซันอะปากหวานแบบเนี้ย พี่ก็ใจละลายแย่สิคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอ กอดพี่เปิ้ลทีนึงได้ไหมครับถือว่าเป็นรางวัลแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
มาครับ แหมพี่เปิ้ลนี่ตัวหอมจังเลยนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอตัวไปร้องเพลงก่อนนะครับ
จ้ะ
อยากได้เพลงอะไรบอกได้เลยนะครับ
ได้จ้ะ
ผมนี่ไม่เข้าใจผู้หญิงสองคนนั้นจริงๆเลย ไม่รู้จะชอบอะไรขนาดนั้น เปย์ไม่ลืมหูลืมตาเลย
มันก็ความสุขของพวกเขาอะ นายจะทำไมวะ คนที่ได้ประโยชน์อะ ก็มีไอ้ซันนั่นแหละคนเดียว
ใครว่าล่ะ
มีแต่เปย์เขา ไม่เห็นมีใครมาเปย์เราบ้างเลยวะ
น้องคะตกลงว่าน้องจะเลือกใครคะระหว่างพี่คนนี้หรือว่าใหญ่คนนั้น
น้องเขาก็ต้องเลือกฉันสิก็ฉันเปย์เขาไปเป็นแสนเนี่ยใช่ไหมจ๊ะน้องซัน
น้องสันเขาก็ต้องเลือกฉันสิฉันเปย์กว่าแกตั้งเยอะ
ไม่จริงฉันเปย์มากกว่าแกเขาก็ต้องไปกับฉันสิ
ไปกับฉัน
ไม่
พี่ครับ หยุดเถียงกันได้แล้วครับ คือพี่อยากรู้จริงๆใช่ไหมครับว่าผมชอบใคร คือจริงๆแล้วผม ชอบ
ชอบฉันต่างหากล่ะ
อะไรนะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี้ คุณน้องว่าไงนะคะ
ไม่ต้องงงล่ะค่ะ คือซันเนี่ย เขาเป็นแฟนของฉัน เขาก็ต้องชอบฉันคนเดียวสิจ๊ะ
ไม่จริงใช่ไหมคะ
พี่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ผม ชอบผู้ชายนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับแฟนผม ถ้าพวกพี่ไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยว ผมทำอะไรให้ดูนะครับ ตัวเอง ถ้าพวกพี่ยังไม่เชื่อเนี่ยตัวเอง
เป็นไงล่ะจ้าสาวๆ เรื่องนี้ฉันชนะจ้า
อี
อ่ะที่รักเงินเหรอจ๊ะ
อ๋ออยู่นี่ค่ะ นี่ตัวเอง เราได้มาหลายแสนเลยนะพี่สองคนเนี้ยไปเยอะมากเลยอะ
ขอบคุณนะจ้าสาวๆ มีค่าขนมกินแล้วอะกลับกันเถอะที่รัก
ไป ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ เอ้ย ยายแอปเปิ้ลเสียเงินไม่พอยังเสียผู้ชายให้ผู้ชายอีกโอ้ย
ก็เพราะแกแหละแอน แกอะรู้งี้นะ ตบกันตั้งแต่แรกก็จบแล้วป่ะ
ก็นั่นดิตบกันก็จบไปแล้วเนี่ยโอ้ย
ดูดิเสียตังค์เป็นแสนเลยอะโอ๊ย
แต่ถ้าไปกับพี่ ไม่ต้องเปย์ได้นะครับ
ไม่
ไม่
<laughs>
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว เอ๊ะเธอรู้ไหม โซฟาบ้านฉันตัวละเท่าไหร่ฮะ เสื้อผ้าก็สกปรกตัวก็เหม็นเหม็นอย่างเงี้ยเหม็นอับโอ้ย ถ้าเธอทำโซฟาบ้านฉันเลอะขึ้นมาเนี่ย เธอจะกล้ารับผิดชอบไหมเนี่ย เหม็น
อืม
<laughs> ตรงนั้นแหละถูกต้องแล้วนั่งไปเลยอย่ามาใกล้โซฟาสิ
เอ้าแม่ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะลูก
แม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะไม่เห็นบอกหนูเลย เอ้าเราไปนั่งทำไมข้างล่างจ๊ะทำไมไม่นั่งข้างบน นะแม่นั่งข้างบนก่อน
เออ
แล้ว
อุ้ย
นั่งตรงนี้ก่อนนะแม่
พอดีแม่หลังไม่ค่อยดีลูกโซฟามันนุ่มไปนั่งแล้วมันปวดหลังนั่งพื้นอ่ะก็สบายแล้ว
แม่บ่นปวดหลังแต่ว่าแม่แบกของมาให้หนูเยอะขนาดนี้แล้วมันจะหายไหมล่ะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเลยเออนี่ช่วงเนี้ยผักผลไม้บ้านเราอ่ะงอกงามมากเลยนะเฟิร์นแม่ก็เลยเอาผักผลไม้สดๆเนี่ยมาให้ลูกกินเออแล้วแม่ก็ยังซื้อเสื้อมาฝากหลานด้วยนะดูสิลูก
หุยแม่
น่ารักไหม
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะหนูว่าหลานชายตัวน้อยของแม่เนี่ยจะต้องชอบมากๆแน่เลยดูดิน่ารัก แม่งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปทำกับข้าวข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไปเดี๋ยวแม่ช่วย มาเดี๋ยวแม่ถือให้หนูเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆอย่าทำงานหนักนะรู้ไหม
แต่ว่าแม่ปวดหลังนะให้หนูช่วยไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไปลูกไป อืม
เหม็น
เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนเนาะ
จ้ะ แม่จ๊ะหนูว่าแม่เข้าไปพักก่อนก็ได้นะจ๊ะแค่เดินทางมาก็เหนื่อยแล้วอะเดี๋ยวตรงนี้หนูทำต่อเอง
ไม่เป็นไรแม่ก็อยากต้มซุปให้ลูกกินบำรุงหน่อยจะได้แข็งแรงเร็ว
แม่หนูนี่น่ารักที่สุดเลยเนี่ย
แน่ ทำอาหารกันน่ะล้างมือกันหรือยัง
ๆล้างมือแล้วจ้ะรับรองสะอาดไม่สกปรกแน่นอน
ฉันน่ะกลัวว่ากินเข้าไปแล้วอ่ะจะท้องเสียอาหารเป็นพิษเพราะว่าอาหารไม่สะอาดน่ะสิ
แม่จ๊ะหนูว่าตรงนี้ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละเดี๋ยวเราออกไปนั่งเล่นข้างนอกดีกว่าเนาะ
แม่ก็ได้ลูก
อะไรวะเนี่ยเหม็นเหม็นเลย อย่าแหยงจริงเลยบ้านนอกบ้านนอก นี่เธอต้มผักอะไรของเธอเนี่ยผักพื้นเมืองอะไรไม่เห็นจะรู้จักเลยเธอไม่รู้เหรอ ว่าคนในเมืองเขาไม่กินกันแบบนี้
แต่ผักพื้นบ้านเนี่ยมีประโยชน์มากนะ
<laughs> มีประโยชน์โอ้ฉันกลัวกินเข้าไปอ่ะท้องเสียอาหารเป็นพิษนะสิ
ทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะคะ แม่หนูเขาอุตส่าห์มาช่วยทำกับข้าว เพราะว่าเขาเห็นว่าหนูเพิ่งคลอด ก็คงไม่ได้ปกติอะไรขนาดนั้นแต่อยู่ดีแม่มาพูดแบบนี้มันคืออะไรอะคะ และที่ผ่านมาหนูก็ไม่เห็นว่าแม่จะช่วยหนูทำกับข้าวอะไรสักอย่างอีก
ทำไมเฟิร์นพูดจาแบบนี้กับแม่พี่อ่ะ นี่รู้อะไรบ้างไหมเวลาที่แม่เฟิร์นมา มันต้องเปลืองค่าอะไรบ้าง ไหนจะค่าข้าวค่าน้ำค่าไฟ เคยรู้บ้างไหมเรื่องพวกเนี้ย
แต่แม่เฟิร์นเขาก็ไม่ได้มาบ่อยนะ นานๆมาที และทุกครั้งที่แม่เฟิร์นมาเขาก็ซื้อข้าวของทุกอย่างมาให้หมดอะ และทุกครั้งที่แม่เฟิร์นนอนที่นี่เขาก็ไม่เคยนั่งกินนอนกินเขาก็ช่วยทำงานบ้านทุกอย่างเท่าที่เขาจะช่วยได้อะ พี่พูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกปะ
ฉันจะบอกให้นะ แม่ม่ายผัวทิ้งอย่างเธออ่ะฟังไว้ดีๆเลย ลูกสาวเธอได้แต่งงานกับลูกชายฉันที่มีฐานะร่ำรวยอ่ะ มันก็ถือว่าโชคดีขนาดไหนแล้วจะมาเรียกร้องอะไรกันมากมายฮะ หัดรู้ซะมั่ง ว่าควรอยู่ตรงไหนที่ของตัวเองแล้วที่ไหน
ดีแม่คะ
มันไม่ใช่
ใจเย็นลูก
นี่จ้ะแม่
ทำไมมือนี้มันจืดชืดขนาดนี้เนี่ย ไปหยิบเบียร์ในตู้เย็นให้พี่หน่อยสิ
เดี๋ยวลูกไม่ต้องเดี๋ยวแม่ไปหยิบเอง
เดี๋ยว เดินเลยไปห้องรับแขกหยิบเกลือมาด้วย กินค่ะ เหม็นเหม็นต้มอะไรก็ไม่รู้ อะไรเนี่ยนี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
นี่ฝีมือเธอใช่ไหมเธอมาตัดชุดหลานชายของฉัน ฉันไม่นึกเลยนะว่า ฟันจะมีแม่ผัวที่ใจร้ายขนาดนี้
ฮะทำไมล่ะ ทำไมฉันจะตัดไม่ได้หลานชายฉันน่ะก็ไม่อยากใส่หรอกเสื้อผ้ากระจอกบ้านนอกแบบเนี้ยเหม็นเหม็นมากเลยลูก
หนูคิดไม่ถึงจริงๆนะคะว่าแม่จะทำอะไรแบบนี้ได้
อุ๊ย นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฉันยังกินไม่อิ่มเลยนะ
บ้างั้นเหรอ ถ้าฉันจะบ้า ก็บ้าที่ยกลูกสาวให้แต่งงานเข้ามาอยู่ในครอบครัวที่ใจร้ายแบบเธอนี่ไง ถึงฉันจะเป็นคนบ้านนอกนะ ตั้งแต่เล็กจนโตฉันดูแลลูกสาวฉันเป็นอย่างดีไม่เคยให้ลำบากแต่ตั้งแต่ฟันแต่งงานเข้ามาอยู่ในครอบครัวเนี้ย ฟันต้องทำงานทุกอย่างไม่เคยได้รับน้ำใจหรือความเห็นอกเห็นใจจากพวกเธอเลย เธอเคยถามเฟิร์นบ้างไหมว่าเขามีความสุขหรือเปล่า เฟิร์น มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะลูก ที่จะต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ถ้ามันจะทำให้ชีวิตลูกมีความสุขมากขึ้น ลูกไม่ลำบากหรอก เพราะแม่เพิ่งขายที่ดินได้ มูลค่าก็ประมาณ10 ล้าน ฟังแม่นะลูก แม่ทำทุกอย่าง เพราะอยากเห็นลูกมีความสุข แล้วเรา จะมีความทุกข์เพราะคนอื่นทำไม ไปกันเถอะลูก
เฟิร์น
เช็ค เช็ค10 ล้านเลยนะลูกลูกไปง้อเมียลูกไปไปเร็ว
ง้อไงอะแม่ แม่ทำแบบนั้นอะคิดว่าเขาจะกลับใจเหรอ เพราะแม่คนเดียวเลยอะ
10 ล้าน